ถ้าจะกล่าวถึงวัตถุมงคลเมืองสี่แควนะครับที่ห้อยองค์เดียวแล้วเที่ยวทั่วไทยได้อย่างสนิทใจก็คงต้องยกให้กับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับเทพเจ้าแห่งปากน้ำโพสร้างตำนานวีรกรรมครับทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรวมถึงความเมตตามหานิยมมาแล้วนับไม่ถ้วนพระที่อยู่ในมือผมนี่ก็คือพระชัยเนื้อทองผสมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพระรุ่นนี้นะครับถูกจัดสร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถูกจัดสร้างโดยหลวงพ่อช้อยวัดหัวงิ้วครับศิษย์เอกอีกหนึ่งท่านของหลวงพ่อเดิมโดยมีการบอกกล่าวกับหลวงพ่อเดิมผู้เป็นอาจารย์เมื่อหลวงพ่อเดิมทราบแล้วนะครับจึงให้หลวงพ่อน้อยได้นำแร่จากหนองน้ำในหนองโพโดยแร่ชนิดนี้นะครับเป็นแร่ทนสิทธิ์โดยหลวงพ่อได้สังเกตครับว่าทำไมควายจึงไม่ลงไปแช่น้ำเหมือนทุกครั้งครับจึงให้ลูกศิษย์ไปงมในหนองน้ำก็ปรากฏว่าพบแร่ชนิดหนึ่งครับจึงนำมาเก็บไว้หลวงพ่อช้อยวัดหัวงิ้วได้ขออนุญาตการจัดสร้างวัตถุมงคลและนิมนต์หลวงพ่อเดิมมาเป็นประธานในการปลุกเสกและหลวงพ่อเดิมได้มอบแร่ดังกล่าวให้หลวงพ่อช้อยนำมาผสมทำพระกิ่งชัยวัดด้วยเนื่องจากหลวงพ่อช้อยต้องการสร้างพระอุโบสถวัดหัวงิ้วในราวปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จึงมีการสร้างวัตถุมงคลแจกจ่ายให้กับผู้ที่มีศรัทธาบริจาคทรัพย์แต่ด้วยบารมีไม่เพียงพอครับจึงขออนุญาตผู้เป็นอาจารย์คือหลวงพ่อเดิม
หลวงพ่อเดิมเป็นพระผู้มีบารมีมากครับเมื่อมีใครอยากจะสร้างถาวรวัตถุหลวงพ่อจะไปช่วยเหลือเสมอปรากฏในหลักฐานข้อมูลนะครับหลวงพ่อช่วยบูรณะปฏิสังขรณ์รวมถึงสร้างพระอุโบสถในที่ต่างๆมากกว่าสามสิบวัดในนครสวรรค์รวมถึงต่างที่ด้วย
พระกิ่งรุ่นนี้สร้างตำนานทหารผีมาแล้วหลายยุคหลายสมัยเริ่มต้นตั้งแต่สงครามมหาเอเชียบุรพาสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามชนิดที่ว่าทหารผู้ปกป้องชาติครับมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อแล้วลุยศึกสงครามปกป้องประเทศได้อย่างกล้าหาญเพราะเชื่อในพุทธานุภาพของบารมีหลวงพ่อเดิมยิงไม่ตายฆ่าไม่ตายระเบิดก็ไม่ตายครับล้มแล้วลุกใหม่จนสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้แก่ศัตรูผู้ลุกล้ำอธิปไตยจนได้รับสมญานามว่าทหารผี